นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเดินทางลงพื้นที่ช่วยลูกพรรคเพื่อไทยหาเสียงที่โดมอเนกประสงค์ชุมชนหมู่บ้านไวเฮาส์ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เพื่อช่วยหาเสียงโค้งสุดท้ายให้กับนายสุทินนพขำผู้สมัครสสเขตสี่เบอร์สี่พรรคเพื่อไทย โดยมีดรพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตสสแบบบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคเพื่อไทยร่วมลงพื้นที่ซึ่งมีประชาชนรอให้การต้อนรับกว่า สองพัน คน นายสุทินนพขำผู้สมัครสสเขตสี่เบอร์สี่พรรคเพื่อไทยกล่าวว่าในโค้งสุดท้ายก็ฝากพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกพรรคเพื่อไทยบัตรสีม่วงกาเบอร์สี่และเลือกพรรคเพื่อไทยกาเบอร์ยี่สิบเก้าในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ สนชัยคล้ายแก้วรายงาน นายชาตรี ณ ถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือบิ๊กเดย์ในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้รวมพลังชาวสตูลร่วมใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างสุจริตโปร่งใสโดยมีนายประสิทธิ์เอียดคงผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูลพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารและพนักงานกกต.สตูล รวมถึงอสมนักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมงาน กิจกรรมในครั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดสตูลออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยในพิธีเดินรณรงค์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายในเขตเทศบาลเมืองสตูล ซึ่งใช้เส้นทางรณรงค์จากหน้าศาลากลางจังหวัดสตูลผ่านสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลศาลเจ้าโป้เจ๊เก้ง วงเวียนหอนาฬิกาและกลับมาที่ศาลากลางจังหวัด นิตยาแสงมณีรายงาน นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมด้วยนายชัยวุฒิบรรณรัตน์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายบำรุงปิยนามวานิชผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อและนางกันตะวันตันเสถียรผู้สมัครสสพังงาเขตหนึ่งหมายเลขหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ ขึ้นรถแห่ออกประชาสัมพันธ์พบปะพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองพังงาเพื่อขอเสียงสนับสนุนให้เลือกนางกันตะวันเบอร์หนึ่งและเลือกพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ยี่สิบหก โดยมีประชาชนดักรอริมถนนเพื่อรอมอบดอกไม้และพวงมาลัยให้กำลังใจกับนายอภิสิทธิ์และผู้สมัครของพรรค โดยขบวนรถแห่ได้แห่รอบเมืองพังงาก่อนที่จะไปสักการะศาลเจ้าแม่มาเจ้าโป๋พร้อมกับถวายผลไม้และประทัดกับองค์เทพซึ่งมีพี่น้องประชาชนรอต้อนรับและมอบดอกไม้รวมถึงขอถ่ายรูปเป็นจำนวนมากพร้อมกับส่งเสียงเชียร์ดังลั่น นายอภิสิทธิ์ได้กล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพังงาที่สนับสนุนตนเองและน้องมดกันตะวันและพรรคประชาธิปัตย์โดยหลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้อยากเห็นสสมดเข้าไปทำงานอย่างขยันขันแข็งเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเหมือนเดิม การะเกตพรหมทองรายงาน ค่ำวันนี้ที่โรงแรมแกรนด์วิวแลนด์มาร์คอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เครือข่ายการเมืองภาคประชาชนอำเภอเบตงจัดเวทีสัมมนาการพัฒนาเมืองเบตงสู่เมืองเศรษฐกิจสำคัญชายแดนใต้ โดยมีกลุ่มผู้ประกอบการพ่อค้านักธุรกิจและผู้ให้การบริการด้านการท่องเที่ยวอำเภอเบตงกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมในการสัมมนา ด้านนายอรัญวงศ์อนันต์ทีมยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวว่า นโยบายการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ทางพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ละเลยในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของความยากจนของคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส พรรคประชาธิปัตย์ได้วางนโยบายในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านสอบต.ด้วยนโยบายความมั่นคงของอาหารสู่ครัวโลกมุสลิม ใช้จุดแข็งของพื้นที่ที่มีทั้งทรัพยากรทางทะเลและการเกษตรที่เป็นอาชีพที่คนในพื้นที่ทำอยู่แล้วให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นมีการส่งเสริมเรื่องของการเกษตรและอาชีพประมง ด้านนายณรงค์ดูดิ่งผู้สมัครสสจังหวัดยะลาเขตสามพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ทางพรรคเป็นพรรคที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ทุกวันนี้พรรคไม่ขอเถียงกับใครไม่ทะเลาะกับใครขอเดินหน้าหาเสียงเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนจะเห็นผลงานที่ผ่านมาได้ชัดเจนกว่า อีกทั้งยังมีนโยบายที่พร้อมทำทันทีทำได้ไวทำได้จริง นอกจากนี้ยังกล่าวว่าเบตงเป็นบ้านเกิดของตนในฐานะที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ขอรับรองว่าพรรคได้รับทราบสภาพพื้นที่เบตงที่มีโอกาสในการพัฒนาอีกยาวไกล จึงขอแรงช่วยกันให้พรรคมืออาชีพได้เข้าเป็นรัฐบาลพร้อมทั้งขอเป็นสสเป็นปากเสียงแทนประชาชนในพื้นที่ เจษฎาสุริโยไทยรายงาน นาวาเอกประเสริฐศิลป์วรสิทธิ์ผู้บังคับกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบกรมรักษาความปลอดภัยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการในสังกัดณอาคารอเนกประสงค์กองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยมีคณะนายทหารตลอดจนบุตรข้าราชการผู้ปกครองเข้าร่วมในพิธี สำหรับพิธีมอบเงินช่วยเหลือการศึกษามีการแบ่งทุนการศึกษาออกเป็นระดับอนุบาลทุนละ สองพัน บาทระดับประถมศึกษาทุนละ สองพันห้าร้อย บาทระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าทุนละ สามพัน บาทและระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่าทุนละ สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งทางคณะกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาผู้ที่สมควรได้รับทุนการศึกษาทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ราย ประกอบไปด้วยระดับอนุบาล สอง รายระดับประถมศึกษา ยี่สิบเอ็ด รายระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่า สิบสาม รายและระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่า สิบสาม ราย ซึ่งทุนการศึกษาในปีนี้ได้รับการสนับสนุนจากดอกผลเงินสวัสดิการข้าราชการกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบเพื่อการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี รายงาน